สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูดวงจะมาสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ เราเดินทางมาถึงเรื่องการบวกลบคูณหารเศษส่วน ในหน่วยที่ 2 นะคะ เรื่องจำนวนตรรกยะ ซึ่งเราจะเรียนทั้ง 3 หน่วยด้วยกัน 3 เรื่องด้วยกัน เศษส่วนนี่เรามาถึง สุดท้ายแล้วก็คือ การรวมเรื่องบวกลบคูณหารเศษส่วนอยู่ในโจทย์เดียวนะคะ เรามาดูเลยนะคะ ในข้อที่ 1 ในหน้า 42 นี้เขาจะพูดถึง จง แสดงวิธีหาคำตอบของจำนวนต่อไปนี้นะคะคุณครูจะยกตัวอย่างสัก 4 ตัวอย่างด้วยกันนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 1 นะคะ ตัวอย่างที่ 1 นี้จะเป็นโจทย์ ผสมระหว่างการบวกและก็การลบ นักเรียนต้องจำไว้เสมอนะคะ การบวกและการลบเศษส่วนเนี่ย ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนถึงจะสามารถลบกันได้นะคะ นักเรียนดูในโจทย์นี้นะคะ ตัวส่วนคือตัวด้านล่างเป็น 10 เป็น 8 เป็น 4 ซึ่งเรายังไม่สามารถลบกันได้เลยนะคะ นักเรียนต้องทำตัวด้านล่างให้มันเท่ากันก่อนนะคะ นักเรียนจึงจะสามารถมา หาคำตอบมาลบได้มาบวกได้นะคะ ทีนี้การหาว่าทำยังไงถึงตัวส่วนจะเท่ากันได้นะคะ นักเรียนก็สามารถใช้วิธีการคูณและการหาร ในการหาคำตอบเพื่อที่จะให้ทำเศษตัวส่วน มีค่าเท่ากันได้ หรือใช้วิธีการหา ครนก็คือคูณร่วมน้อยว่า ตัวด้านล่างเนี่ยมีอะไรร่วมกันครนอะไรร่วมกันนะคะ เรามาดูกันเลย เช่น นักเรียนเห็นวงเล็บอยู่เนาะ ทางคณิตศาสตร์ ถ้ามีวงเล็บให้นักเรียนทำในวงเล็บก่อนนะคะ แต่ถ้าไม่มีวงเล็บให้นักเรียนทำ คูณหรือหารก่อนนะคะ เรียงจากซ้ายไปขวา แล้วก็ถ้าไม่มีคูณหารก็ต้องทำวิธีบวกลบโดยการเรียงจากซ้ายไปขวาก่อนนะคะ มาดูข้อที่ 1 กันเลย ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 ก็คือ วงเล็บ 7 ส่วน 10 บวกด้วย 5 ส่วน 8 ลบด้วย 1 ส่วน 4อันนี้คือข้อที่ 1 นะคะ วิธีทำทำยังไง วิธีทำคือ นักเรียนก็ต้องหาคอรนอของ 8 และ10 แล้วก็ 8 เลย คือ มีอะไรที่ คูณร่วมกันแล้วได้ ก็คือ 4 กับ 5 นะคะ ก็คือ 4 กับ 5 นักเรียนทำนี้ก็ได้ค่ะ ก็คือ 4 10 คูณ 4 ได้ 40 8 คูณ 5 ได้ 40 แล้วก็ 4 คูณ 10 ได้ 40 เหมือนกัน ซึ่งเราสามารถทำพร้อมกันได้เลยนะคะทีนี้มาดูนะคะ หรือนักเรียนจะทำวงเล็บก่อนก็ได้คำตอบก็จะได้เท่ากันนะคะนักเรียนก็ต้องเอา 7 ส่วน 10 คูณด้วย 4 คอรนอคือ 40 นะคะ แล้วก็อันนี้วงเล็บ แล้วก็บวกด้วยวงเล็บ 5 ส่วน 8 8 คูณอะไรได้ 40 คะ ก็ 8 คูณ 5 เวลาคูณก็ต้องคูณทั้งบนและล่างนะคะต่อไปอันนี้คือวงเล็บปิด เราสามารถทำ3ตัวพร้อมกันได้เลยก็คือ 4 คูณอะไรได้ 40 ก็คือ 4 คูณ 4 คูณ 10 ได้ 40 นะคะ 4 คูณ 4 ได้ 40 เราสามารถทำทั้ง 3 ตัว ขั้นตอนต่อไปนักเรียนก็เอาคูณเพื่อที่จะทำให้มันเท่ากัน 4 7 คูณ 4 ก็ได้ 28 เรารู้ด้านล่างก็คือเป็น 40 เหมือนกันหมดใช่ไหมคะ แล้วก็ทำแค่ครั้งเดียวเลย 10 คูณ 4 ก็เป็น 40 8 คูณ 5 ก็เป็น 40 4 คูณ 10 ก็เป็น 40 นะคะ ดังนั้นคอรนอร่วมกันก็คือ 40 นะคะ บวกด้วยตัวนี้ 5 คูณ 5 ได้ 25 ลบด้วย 1 คูณ 10 ได้ 10 ทั้งหมดส่วนด้วยเท่าไหร่คะ 40 นะคะทีนี้มาดูนะคะ ทีนี้เราก็มาดูมาบวก 28 บวก 25 ได้เท่าไหร่ 28 บวก 15 ได้ 53 53 ลบ 10 เหลือ 43 ดังนั้นคำตอบก็คือ 43 ส่วน 40 นะคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตดูมันเป็นเศษเกิน เพราะว่าตัวด้านบนมากกว่า ดังนั้นเราก็ต้องทำเป็นจำนวนคละนะคะ การทำเป็นจำนวนคละนักเรียนก็ต้องตั้งหารนะคะ ตั้งหารยาว เราจะเอา 43 ส่วน 40 มาทำเป็นจำนวนคละนะเราก็ต้องเอา 43 ไว้ด้านในเอาตัวบนไว้เป็นตัวตั้ง 40 เป็นตัวหาร 40 1 เป็น 40 ลบกันเหลือ 3 ดังนั้น 43 ส่วน 40 เราสามารถทำเป็นจำนวนคละได้ก็คือจำนวน 1 เศษ 3 ส่วน 40 ค่ะ เราก็เอาไปตอบนะคะ ตอบจำนวน 1 เศษ 3 ส่วน 40 อันนี้คือข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะคะ อันนี้คือขั้นตอน เราต้องระวังคือถ้าเป็นการบวกแล้วก็การลบเนี่ย เราต้องทำตัวด้านล่างให้เท่ากันก่อน โดยใช้วิธีการหาคอรนอคือมีอะไรคูณร่วมกันนะคะ ก็คืออันนี้ก็เราสังเกตดูทุกตัวสามารถคูณได้สามารถหาคือ 40 40 นะคะ ก็คือ 10 คูณอะไรได้ 40 ก็คือ 10 คูณ 4 8 คูณอะไรได้ 40 ก็คือ 8 คูณ 5 4 คูณอะไรได้ 40 ก็คือ 4 คูณ 10 นะคะ นั่นคือเรามาหาคอรนอร่วมกันก็คือ 40 นะคะ แล้วเราก็มาทำ อันนี้คือต้องระวังนะคะ เพราะมันเป็นการบวกแล้วก็การลบนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 นี้คุณครูไม่ทำให้ดูนะคะ เพราะว่ามันจะคล้ายๆกับข้อที่ 1 เพียงแค่อันนี้มันเป็นจำนวนคละ ถ้ามันเป็นจำนวนคละนักเรียนก็ต้องทำเป็นเศษเกิน โดยการเอาตัวส่วนคูณจำนวนเต็ม แล้วก็บวกด้วยเศษ 3 คูณ 2 ได้ 6 บวกอีก 1 เป็น 7 ก็กลายเป็น 7 ส่วน 3 2 คูณ 2 เป็น 4 บวกอีก 1 ก็เป็น 5 5 ส่วน 2 นักเรียนก็ต้องทำ3ตัวนี้ให้เป็นตัวส่วนเท่ากันแล้วค่อยมาบวกแล้วก็ลบได้นะคะข้อนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นการบวกการลบ ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ ถ้าเป็นในข้อ 6 นะคะ นักเรียนต้องเดี๋ยวครูทำให้ดูนะคะ ข้อที่ 6 โจทย์เขาบอกว่า 5 ส่วน 12 บวกด้วย 3 ส่วน 4 คูณด้วย 6 ส่วน 7 อันนี้คือเป็นโจทย์ลักษณะที่ว่าเป็นบวกแล้วก็คูณนะคะ นักเรียนจะเอามาทำเหมือนข้อ 1 ไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องทำในวงเล็บก่อน วิธีทำแล้วข้อจำกัดของเราบรรทัดมันน้อยนะคะ นักเรียนก็ต้องรวม อันที่ 1 นักเรียนก็ต้องหาว่า 12 กับ 12 กับ 4 เนี่ยมีอะไรร่วมกัน แต่สังเกตเห็นไหมคะว่า 4 สามารถคูณอะไรได้ 12 4 คูณ 3 ได้ 12 แสดงว่า5ส่วน 12 เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แล้วก็วงเล็บ เป็นวงเล็บใหญ่ 5 ส่วน 12 บวกด้วย 3 ส่วน 4 คูณ 3 คูณ 3 แล้วก็วงเล็บใหญ่ปิดคูณด้วย 6 6 ส่วน 7 นะคะ ภาพต่อมานักเรียนก็ทำอันนี้ให้มันเท่ากันก็คือเรารู้แล้วว่า4คูณ3ได้ 12 แล้วก็มารวมเป็นบรรทัดเดียวเลยค่ะ แล้วก็รวมเป็นบรรทัดเดียวแล้วก็จะได้ 5 บวกด้วย3คูณ3เป็น 9 ส่วนด้วย 12 นะคะ แล้วก็ใส่วงเล็บให้เขาหน่อย คูณด้วย 6 ส่วน 7 6 ส่วน 7 นี่เรายังไม่ทำอะไรเพราะมันเป็นวิธีคูณนะคะ ก็นี้มาบวกกัน 9 5 บวก 9 ได้ 14 ก็ได้เป็น 14 ส่วน 12 คูณด้วย 6 ส่วน 7 ถ้านักเรียนจำได้ว่าการคูณเศษส่วนคือ บนคูณบนล่างคูณล่าง แต่นักเรียนก็ ต้องดูก่อนว่ามันสามารถตัดทอนได้ไหม ซึ่งดูจากสายตาแล้วก็สามารถตัดได้ทั้ง2ตัวนะคะ เวลานักเรียนตัดทอนคือ เอาตัวด้านล่างสามารถตัดตัวด้านบนได้ การตัดทอนนะคะ คือการหา สูตรคูณมาหารทั้งบนและล่างลงตัวจะเอาแม่ไหนก็ได้นะคะ หรือว่านักเรียนจะตัดแบบนี้เลย ก็คือ 7 1 เป็น 7 7 2 14 นะคะ ก็คือเอาแม่ 7 ตัด 7 1 เป็น 7 7 คูณ 2 ได้ 14 ก็จะเหลือ 1 กับ 2 อันนี้ด้านล่างนี้ด้านบนตัดกันได้นะคะ ทีนี้มาดูนี้ 6 1 เป็น 6 6 2 12 เห็นไหมคะ เอาแม่ 6 ตัด6คูณ1 6คูณ1เป็น 6 6คูณ2เป็น 12 นี่นักเรียนสังเกตเห็น อันนี้เป็นด้านบน อันนี้เป็นด้านล่างตัดได้ไหมคะ ตัดได้ 2 1 เป็น 2 2 1 เป็น 2 ดังนั้น เราเหลือ 1 หมดทั้งบนและล่าง คำตอบก็คืออะไรคะ 1 ส่วน 1 ก็คือ1คูณ1ได้ 1 ด้านล่างก็คือ1คูณ1ก็ได้ 1 เหมือนกัน ก็เป็น1ส่วน1 1ส่วน1แต่เขาไม่นิยมเขียนส่วนด้วย1เขาจะเขียนเป็นตัวเลขเต็มก็คือ1นั่นเองนะคะ อันนี้คือในข้อ6นะคะ ผ่านไป2ข้อแล้วทีนี้มาดู วิธีการ วิธีการของข้อไหนดีข้อ 12 มีหารมาด้วย ข้อ 12 มีหารมาด้วยนะคะ การหารก็เหมือนกัน การหารต้องเปลี่ยนเครื่องหมายบวก เครื่องหมายคูณ เครื่องหมายหารเป็นคูณแล้วกับเศษเป็นส่วนนะคะ คอนเซปต์ของการหารนะคะ ทีนี้มาดูในข้อ 12 12 มีวงเล็บใหญ่ อันนี้เราก็ลบ 2 6 ส่วน 13 บวกด้วย 32 มันเป็นจำนวนเต็มลบก็เลยต้องใส่วงเล็บให้เขานะคะ ส่วนด้วย 39 วงเล็บปิด วงเล็บใหญ่ปิด แล้วก็หารด้วย 10 เศษ 2 ส่วน 3 วิธีทำมาดูบรรทัดที่ 1 ทำยังไง บรรทัดที่ 1 นักเรียนก็ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน 33 คูณ มันเป็นลบอยู่แล้วนะคะ ใส่ลบไปเลย 3 คูณ 12 ได้ 26 26 26 บวก 6 ก็ได้ 32 ก็คือได้ลบ 32 ตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือส่วนด้วย 13 วงเล็บปิดก็เป็นจำนวนเต็มลบ บวกด้วย อันนี้ก็เป็น 32 อยู่แล้ว ส่วนด้วย 39 วงเล็บปิด อันนี้ก็ทำเป็นจำนวนเศษเกินเลย 3 คูณ 10 ได้เป็น 30 บวกอีก 2 เป็น 32 ส่วน 3 นะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปสังเกตดูมันเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ แสดงว่าตัวส่วนต้องเท่ากันก่อนถึงจะบวกกันได้ ดังนั้นเราทำตัวนี้ให้เป็น 39 ได้ไหม ได้โดยการคูณ 3 3 คูณ 13 ได้ 39 พอดีนะคะ บรรทัดต่อไปก็ได้เป็นลบ 32 คูณ 3 ส่วนด้วย 13 คูณ 3 บวกด้วย 32 ส่วน 39 หารด้วย 32 ส่วน 3 นะคะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าอันนี้ได้เท่าไหร่ อันนี้ก็คือเหมือนกันใช่ไหมคะ เอาละคูณแค่ด้านบน คูณด้านบนเราก็จะได้32 คูณ 3 ก็จะได้ลบ 96 บวกด้วย อันนี้ก็ใส่วงเล็บ 32 ทั้งหมดส่วนด้วย 39 อันนี้คูณ 13 คูณ 3 ได้ 39 พอกันเท่ากันพอดี ดังนั้น ตัวส่วนเท่ากันเราก็สามารถมาบวกกันได้นะคะ ใส่วงเล็บนิดนึง แล้วก็หารด้วย 32 ส่วน 3 ต่อไปก็อันนี้มา ลบ 96 บวกด้วย 32 นะคะคำตอบที่ได้ก็คือ 64 นะคะ ก็จะได้เป็น 64 เป็นบวกหรือเป็นลบนะคะ ถ้าเครื่องหมายต่างกันอยู่ในการบวกให้เอามาลบกันก็คือเอา 96 มาลบ 32 ก็ได้ 64 แต่จะตอบเป็นจำนวนเต็มลบหรือจำนวนเต็มบวกขึ้นอยู่กับค่าสัมบูรณ์ที่มากกว่า ค่าสัมบูรณ์ที่มากกว่าก็คือ 96 ดังนั้นคำตอบก็ต้องเป็นลบ คำตอบต้องเป็นลบ 64 ส่วนด้วย 39 ทีนี้เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนกลับกันก็คือจาก 32 ส่วน 3 ก็กลายเป็น 3 ส่วน 32 ทีนี้การคูณง่ายมาก การคูณก็คือบนคูณบนล่างคูณล่าง แต่สังเกตดูก่อนว่ามันสามารถตัดทอนได้ไหม เช่นอันนี้ก็สามารถตัดทอนด้วย 32 1 เป็น 32 32 2 เป็น 64 อันนี้ตัดได้ไหมคะ ตัดได้ 3 1 เป็น 3 33 เป็น 39 นะคะ ทีนี้ก็มาดูต่อทีนี้ตัดได้ไหม ตัดไม่ได้แล้วนะคะ ก็เหลือ 2 เหลือ 1 เหลือด้านล่างก็เหลือ 13 กับเหลือ 1 2 บนคูณบน ล่างคูณล่าง บนก็คือ2คูณ1 2คูณ1ก็ได้2 13คูณ1ก็ได้ 13 นะคะ เป็นเศษแท้แล้วเราก็ไม่ต้องไปทำอะไร แล้วก็ไม่สามารถตัดทอนได้ อันนี้คือข้อที่ 12 นะคะจำไว้เลยนะคะ ถ้าเป็นการหารก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะคะ อันนี้คือขั้นตอนการหาเศษส่วนกัน ทีนี้ในข้อ 16 ข้อ 16 นี้ทั้งคูณแล้วก็หารนักเรียนก็สามารถทำพร้อมกันได้เลยเดี๋ยวครูทำให้ดูอีกสักหนึ่งข้อนะคะ ข้อนี้ง่าย การคูณและการหารมันไม่ซับซ้อนเหมือน การบวกนะคะ ข้อ 16 อันนี้มันเป็นจำนวนคละเราลอกมาก่อนจำนวน 1 เศษ 1 ส่วน 6 บวกคูณด้วยขออภัยลบจำนวนเศษ 3 ส่วน 24 หารด้วย ลบ 2 เศษ 1 ส่วน 3ขั้นตอนที่ 1 แล้วก็ทำ ขั้นตอนที่ 1 แล้วก็ทำให้มันเป็นจำนวนเศษเกินก่อน 6 คูณ 1 เป็น 6 บวกอีก 1 ก็เป็น 7 ก็ได้เป็นลบ7ส่วน 6 คูณด้วย ใส่วงเล็บให้เขาหน่อยเป็นลบ ต่อไปอันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรก็เป็นลบ13ส่วน 24 ใส่วงเล็บเพราะมันเป็นจำนวนเต็มลบ อันนี้ หารด้วยทำเป็น เศษเกินก่อน3คูณ2เป็น 6 ก็กลายเป็นลบ7ส่วน3ดูสะอาดง่ายขึ้น ทีนี้เราก็มาทำ ในนี้ก่อนก็คือการคูณก็คือบนคูณบนล่างคูณล่าง บนก็กลายเป็นลบ7คูณด้วย13ลบ7คูณด้วย13แต่สังเกตว่า เราสามารถตัดทอนได้นี่7 7 1เป็น7ทีนี้กลับตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งตัดทอน คุณครูมองเห็นว่าตัวนี้สามารถตัดทอนกันได้นะคะ ก็เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนเราจะ ได้ง่ายขึ้นส่วน6คูณด้วย ลบ13ส่วน24เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็ได้ลบ3ส่วน7นะ เราก็ตัดได้อันนี้7 7เหลือ1เหลือ1วงไว้จะได้เห็นชัดเจน ต่อไปเห็นไหมคะ3 3ตัด6ได้ไหม3ตัด6ได้ตัด24ได้นักเรียนจะเลือกอะไร เอา24ก็ได้ค่ะ3หรือเป็น3 3 8 24นะคะ ทีนี้ ไม่มีตัวไหนตัดได้แล้วเนาะ ไม่ได้นะคะก็เหลือแค่นี้ด้านบนก็คือ1บนคูณบนบนเหลือ1เหลือ13เหลือ1แต่ต้องดูนะคะมันเป็นจำนวนเต็มลบเป็นลบ1คูณลบ13คูณลบ1อันนี้ลบคูณลบได้เป็นบวกก็คือ13 13คูณลบ1ก็กลายเป็นลบนะคะก็คือลบ13ด้านล่าง6คูณ8ได้48คูณอีก1ก็ได้เป็น48นะคะก็คือ เป็น48ทีนี้เราสามารถตัดทอนได้ไหม ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่า13เป็นจำนวนเฉพาะนะคะเราก็ตอบแค่นี้แล้วก็เป็นเศษ แท้ด้วยนะคะ ไม่ต้องทำเป็นจำนวนคละนะคะสรุปอีกนิดนึงนะคะ การบวกลบคูณหารโดยการหาคำตอบเนี่ย เราต้องทำในวงเล็บก่อน หรือนักเรียนสังเกตว่า บางข้อมันสามารถทำร่วมกันได้เลย ก็ทำในครั้งเดียวเลยนะคะ แล้วทีนี้ต้องไประวังเรื่องการบวกกับการลบ การบวกกับการลบต้องทำตัวด้านล่างให้มันเท่ากันก่อนนะคะ ต้องระวัง แต่ถ้าเหมือนลักษณะโจทย์ข้อ 4 ที่ครูพาทำไปแล้วนี้มันเป็นโอขออภัยข้อ 6 มันเป็นบวกกับคูณ นักเรียนจะไม่สามารถทำพร้อมกันได้ เพราะว่าการบวกเนี่ยนักเรียนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ พอหาคำตอบของการบวกในวงเล็บได้ค่อยเอาไปคูณ การคูณก็คือด้านบนคูณด้านบน ด้านล่างคูณด้านล่าง แต่ถ้าสามารถตัดทอนก่อนก็สามารถตัดทอนได้เลย เพื่อในความสะดวกในการหาคำตอบนะคะ ส่วนข้อที่ 12 หรือเปล่า ข้อ 12 นะคะที่คุณครูพาทำก็คือ ลักษณะโจทย์จะเป็นการบวกแล้วก็การหาร การหารเนี่ยต้องระวังนะคะ กฎของการหารบอกว่าต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะคะ แต่อันนี้มันเป็นจำนวนคละ นักเรียนต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนถึงจะสามารถ หาคำตอบได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ นักเรียนต้องระวังในการใช้ เครื่องหมายในทางคณิตศาสตร์ในการบวกลบคูณหารเศษส่วนได้วันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ